วัสดีครับวันนี้จะตี 2แล้วนะครับอยู่กับเรานะครับลูกค้าสู้เราก็สู้นะติดเบาะติดแอร์นะครับใส่แบตนะครับวันนี้ อินเวอร์เตอร์ คอยล์ร้อนสวยๆเลยนะครับดูมดข้างในเห็นไหม ยึดไม่เจาะตัวรถนะครับข้างล่างไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะครับเราพยายามหารูเดิม นะครับหารูเดิมแล้วก็ยึดอยู่กับที่ใส่ยางอะไหล่เก่านะครับที่ใส่ยางอะไหล่เดิมนะครับ เอาคอยล์ร้อนไปเป็นยางอะไหล่แทนนะครับแล้วก็ปรับโครงสร้างให้มันยึดได้แข็งแรงอยู่ข้างล่างนะครับเสร็จต่อมาก็มีแอร์นะครับแอร์ ไม่อยากให้ลูกค้าติดตรงนี้นะครับมันบังหัวนะครับเวลาเข้าออกเนี่ยเวลาเราเข้าออกอะไรพวกนี้มันจะบังหัวเรานะครับมันจะบังหัวเรา นะครับเวลาอย่างเงี้ยเรานั่งเล่นนั่งอะไรอย่างเงี้ย take view take อะไรตรงเนี้ยมันจะดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาปรับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอร์เย็นนะครับเปิด18เนี่ยฟังเสียงดูนะครับเสียงเย็นเสียงเงียบมาก นะครับเสียงเงียบมากนะครับก็มีปิดอะไรให้เล็กๆน้อยๆนะครับให้มันดู ไม่นี่เกินไปนะครับอ่ะมาดูทางนี้กันนะครับ ดูทางนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับ2499นะครับเป็นเบาะตัวเริ่มต้นเลยนะครับตัวนี้ก็นิยมดีนะครับราคาคุ้มค่านะครับตัวนี้แล้วแต่เลือกนะครับจะเอากว้างเท่าไหร่จะเอายาวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาปรับ หน้าออนกันนะครับปรับนอนให้ดู นะครับเดี๋ยวให้ดูแบตด้วยนี่แบตอยู่ในนี้เลย แบตพอดีเลยพอดีกล่องเลยนะ พอดีกล่องเลยนะครับตัวนี้ แบตพอดีกล่องเลยนะครับใครอยากจัดเซตนี้จัดได้นะครับนะ ขอตลับนี้เลย เนี่ยใครอยากจัดเซตนี้จัดได้นะครับขาจะต้องสูงเท่านี้จะเป็นเซตนี้ได้เลยหรือจะสูงกว่านี้ก็ได้นะครับเราจัดได้หมดนะครับแต่เนี้ยคือเซตแบบว่าเล็กมากนะครับเป็น24โวลต์ที่เตี้ยมากดูครับไม่ถึง เตี้ยกว่าคืบมืออีก นะครับเป็น24โวลต์ที่เตี้ยมากนะครับ ตัวกล่องแบตเราเนี่ยมีความสูงแค่ 18.5 เองนะครับ 18.5 นะครับ 18.5 หรือ 19 ก็ได้นะครับเรียกว่า 19 ก็ได้รวมแผ่นข้างบนนิดนึงนะครับ19 เซนเองนะครับและมีความกว้างที่29 เซนนะครับประมาณนี้นะครับส่วนความยาวเนี่ย ความหน้ากว้างเนี่ยประมาณสัก84นะครับส่วนใครจะสั่งฐานตัวนี้นะครับใครจะสั่งฐานเบาะเรา24นะครับ24เดี๋ยวนะ ตรงนี้เลยตรงนี้เป็นเท่าไหร่เป๊ะดูสิ จะได้เวลาลูกค้าสั่งจะได้รู้เลยเนี่ย
23
25 26นะ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถสั่งแบบนี้ได้เลยนะครับใครเป็นรถตู้รถอะไรก็แล้วแต่แล้วอยากจัดเซ็ตครบชุดเลยก็คือใส่แบตด้วยเลย นะครับซ่อนเลยไม่เกะกะนะครับไม่เกะกะเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันอีกทีอ่ะตอนนี้เดี๋ยวปรับนอนโชว์กันก่อน นะครับปรับนอนโชว์กันก่อนนะครับตัวนี้ทำเป็นยาว เมตร80เมตร80นะครับ ตัวเบาะอะไรนี้เราปรับได้นะครับสไลด์ได้โอเค
อ๋อ มันสไลด์ได้เหรอ
ครับสไลด์ได้ครับ ปึ๊บนะครับอันนี้ปึ๊บ นี่เรายกมาเลยครับ มาเลย ปึ๊บอันนี้เราต้องกลับ ลำนิดหนึ่งนะครับอันนี้ทำคนเดียวนะครับก็จะ ไอ้นี่หน่อย ไม่ตัดต่อนะครับจะได้รู้ว่ามันใช้งาน ยากง่ายขนาดไหนนะครับอันนี้แบบคนเดียวให้ดูว่า คนเดียวก็ทำได้นะครับ
ปรับเป็นหมอนนอนได้
ใช่ นี่ก็ลงหน่อยปึ๊บ
ไม่ลง
อันนี้อ๋อเดี๋ยว ต้องเอาลงอีกใช่ไหมเป้
ลงอีก
โอเค ต้องดันไปข้างหลังอีกไหม โอเค ติดอะไรไหมเนี่ย
ไม่ติดลงได้เลย
ไม่ติดใช่ไหมโอเคอ๋อลืมกดนี่ โอเคปั๊บ ลงได้เลยโอเคนะครับ แหมมันดูเหมือนจะยากเย็นนะครับแต่ว่าทำบ่อยๆเดี๋ยวชิน นะครับก็ประมาณนี้แล้วเราก็ ปรับตัวนี้ ลงไปเลยนะครับ อันนี้ติดอะไร โอเค ติดของนิดหน่อยนะครับนี่ นะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้ลงมาปึ๊บปึ๊บมันล็อกตามมือเรานะครับนะเราจะให้มันอยู่ตำแหน่งไหนเราก็เนี่ยเอามือล้วงไว้อย่างนี้แล้วก็ปล่อยเสร็จปุ๊บเราก็กดกึกกักกึกกักขยับดูให้มัน แน่นๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้นอนยาวได้เลยนะครับนี่ นอนยาวได้เลยสุดโน่นเลยนะครับหรือจะหันหัวไปทางนี้ก็ได้แล้วแต่สรีระรถของแต่ละคนนะครับ โอเคอันนี้ก็ปรับขึ้นได้แล้วก็ ชมวิว ชมวิว ชมวิวชมวิว นะสองคนตายายนะครับเที่ยว เปิดแอร์ ดูทะเล ดูน้ำตกดูเขื่อนนะครับนะ ดูอ่างเก็บน้ำดูวิวเขา สบายมากเลยท่านี้เป็นท่าที่ perfect มากเลยหลับได้เลยนะครับกลางวันในหลับสบายเลย มีพัดลมทุกตัวนี่ชิลเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ว้าว โอเค ทีนี้เดี๋ยวพี่เขาจะเดินทางไม่อยากให้มัน เยอะแยะนะครับก็ ดันหมอนนี้ออกไปเลยนะครับ เอาหมอนนี้ออกไปได้นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
ต้องอยู่ ตรงไหนนะ
ดันค่อยๆดันขึ้นอย่างนี้ครับ โอเคกึกกับกึกกับหน่อยโอเคแค่นี้
หลังได้
หนูเช็ดให้
เรามาวางข้างหลังก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับก็ อันนี้ก็ตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้ จริงๆคนเดียวเนี่ยนอนเฉียงๆเล่นได้เลยนะครับโดยไม่ต้องต่อหัวหมอน นะครับเนี่ยก็อย่างนี้ก็ได้เนี่ยคนขับก็ ถอยหลังมา
นี่เอาลงไว้อย่างนี้แหละเผื่อจะมีการนอนกัน
ขับรถได้เลยนี่ ขับรถได้แบบเหลือๆเลยนะครับพื้นที่ ข้างหน้าในการขับรถได้แบบเหลือๆนะครับ ช่างอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับตอนนี้จะตี 2แล้ว <laughs> นะครับตี 2จริงไม่ได้พูดเล่นนะ ประมาณนี้เลยนี่ อันนี้ก็หนุนเล่นได้นอนเล่นได้นะครับไปดูแอร์ข้างล่างหน้าจอแอร์หน้า แอร์เราก็จะประมาณนี้
เอายางอะไรออกก่อนไหม
ดูเข้าไปเลย นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเป็น24โวลต์314แอมป์นะครับ มีที่ชาร์จให้นะครับมีตัวอินเวอร์เตอร์ให้นะครับก็ได้ใช้แอร์สบายๆนะครับชิวๆ จัดได้ตามต้องการนะครับอยากได้ใหญ่เล็กเท่าไหร่ทรงแบบไหน จัดได้หมดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจงานเบาะ งานไฟงานแอร์นะครับติดต่อได้นะครับ2499 Tactical ทุกช่องทางนะครับ094 686 6002นะครับไม่ต้องกลัวโดนมิจฉาชีพแน่นอนถ้าโทรเบอร์ตรงนะครับสวัสดีครับ